ระหว่างนี้เดี๋ยว หนึ่งพอจะ พูดให้ฟังได้ไหมครับว่า หน้าตาของที่ที่เราจะไปในวันเนี้ย เรื่องเล่าของเราอ่ะมันจะออกไปใน
เป็นบ้านพี่เป็นบ้านนะ
แนวไหนเป็นบ้าน บ้านเก่าๆหรือว่าบ้านใหม่ๆบ้านแบบ
ใช่ครับ ไม่เป็นบ้านแบบ
เท่า
เป็นบ้านแถวแบบยังไงอะ
บ้านไม้หรือบ้านปูน
ไม่ใช่ในเมืองอะพี่ เป็นบ้านไม้ผสมปูนพี่
บ้านไม้หรือบ้านปูน อ่า บ้านไม้ผสมปูนใช่ไหมโอเค งั้นเอาเป็นด่านนี้ก็แล้วกัน บ้านหลังนี้พอจะเป็นบ้านที่หนึ่งแบบเคยเจอมาอะไรอย่างนี้ feel นี้ได้ไหม
อืมมันก็คล้ายๆกันแหละพี่แต่มันไม่ใช่อะ
อ่างั้นหนึ่งเล่าได้เลยครับเล่าได้เลย
มันเป็นช่วงที่แบบ เป็นช่วงในชีวิตอะพี่เป็นตอนเด็กประมาณ4-5
ครับ
ขวบ
ครับ
ผมอะเป็นหลานรักของถ้าเป็นบ้านนอกที่ตราดอะพี่เขาจะเรียกว่า
ครับ
เป็นพ่อกับแม่ของพ่ออะพี่เขาจะเรียกเป็นเปาะกับแม่อะพี่
อ่าเปาะกับแมะโอเค
ใช่ผมอะเป็นหลานรักของเขาเลยเพราะเขาเลี้ยงผมมาเพราะพ่อแม่ผมอะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเขาออกไปทำงานที่ต่างจังหวัด
อ่าครับ
มา พอถึงเวลาเปาะอะเขาตายพี่แล้วตอนเด็กอะเรายังซนอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
เราอะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้สนใจอะ
ครับ
แล้วก็พอมันป๊อผมตายประมาณตอนช่วงแบบช่วงเย็นพี่ช่วงโพเพเลยอะ
ครับ ครับ
เขาอะเอาโลงมาไว้บ้านที่บ้านป๊ออะพี่มันจะเป็นบ้านปูนก่อนพี่แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปเป็นห้องห้องเป็นแต่เป็นไม้นะพี่
ครับ ครับ
ผมอะไปยืนอยู่หน้าบ้านพี่แล้วก็มองป๊ออะพี่เขาที่เขากำลังจะยกลงลงอะพี่
ครับ
ครับแล้วคราวนี้ผมอะหันไปตรงบันไดอะพี่มันจะเป็นบันไดขึ้นห้องของเขาพอดีอะ
ครับ
แล้วผมก็เห็นเปาะนั่งอยู่บนตรงบันไดพี่แบบนั่งแล้วก็ยิ้มมองมาที่ผมอะ
ฮะ เฮ้ย
แล้วผมก็ลงมองลงไปในโรงพี่เอ้าเปาะก็นอนอยู่นี่แล้วเปาะที่นั่งอยู่ตรงบันไดใครอะ
อ่า
ผมก็เลยเดินไปถามแม่แม่แม่หนูเห็นเปาะอยู่เนี่ยตรงบันไดอะ
ครับ
แม่ผมก็หันมามองหน้าผมแล้วก็บอกเพ้อเจ้อละ
ครับ
แล้วเขาก็สั่งให้ผมเดินไปขึ้นไปบนบ้านพี่เพราะบ้านผมอะเป็นแบบบ้านติดกันหลายๆหลังอะพี่
อ่าอ่าอ่า
แต่ผมอะเป็นคนดื้อแบบดื้อดื้อมากเลยตอนเด็กอะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้สนใจผมก็ยืนมองอยู่นั่นแหละ แล้วอยู่สักพักป๊อกก็หายไปเลยพี่
อ่า
แล้วหลังจากนั้นอะผมป่วยเป็นอาทิตย์เลยพี่
เพราะว่าเจอเปาะใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ครับแล้วพอถึงวันเผาอะพี่
ครับ
ผมอะพอเผาเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ต้องทำบุญที่บ้านใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็พอตอนกลางคืน เราจะนอนอ่ะวันนั้นอ่ะผมแปลกมากเลยผมอ่ะนอนเอาหน้าแบบซุกหมอนนะพี่แบบเอาหมอนไว้ตรงหน้า
ครับ ครับ ครับ
พอผมลืมตาขึ้นมาพี่ผมเห็นเป็นแบบเป็นเท่ากระดูกเพราะอ่ะพี่แล้วแต่แบบเป็นโครงหน้าของเขาอ่ะ
อา อา
ยิ้มให้ผมพี่ จังหวะนั้นแบบร้องร้องร้องไห้ลั่นเลยพี่แล้วผมอ่ะเป็นคนนอนกับพ่อกับแม่ผมไม่มีห้องตอนเด็กไงพี่
ฮะ ครับ
นั่นแหละครับผ่านไปแล้วครับแล้วก็เป็นของแม่บ้างพี่
ครับ
แม่ผมก็รักผมเหมือนกันครับ
อะฮะ
ช่วงนั้นแบบแกป่วยผมก็ไปดูแลพอแกเสียครับ ผมอะฝันถึงแกแกบอกว่าจะเอาผมไปอยู่ด้วย
อ้าว
ผมก็เลยมาเล่าให้แม่ฟังกับพ่อฟังเขาก็บอกคิดมากมึงก็คิดถึงแม่ไปอะไรประมาณนั้นอ่ะ
ครับ อ๋อเขาก็แบบว่าเฮ้ยเราคิดถึงแมะนี่คือยายถูกไหม แล้วเปาะ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือปู่เอ๊ยก็เป็นตาเป็นตา
น่าจะเป็นปู่ น่าจะใช่อะ
อาโอเค
แต่ผมติดเรียกเปาะแม่พี่
โอเค อาไม่เป็นไรครับ ก็เป็นฟีลแบบ
ใช่
แมะมาเข้าฝันว่าจะเอาเราไปอยู่ด้วยพอเราไปเล่าให้แม่ฟัง
ใช่พี่แล้ว
อืม
แล้วพออีกประมาณวันสองวันนะพี่ผมรถคว่ำพี่ผมไปชนกับรถซาเล้งพี่
ครับ
แบบรถโค้งพับเข้ามาเลยพี่มอไซค์อ่ะ
โอ้โฮแล้วเราเป็นไรมากไหมครับ
ไม่ไม่พี่เป็นแค่ขาพี่แบบขามันบวมบวมมากเลย
ครับ
แล้วก็ จะมีช่วงที่แบบเป็นญาติญาติกันนะพี่เขามานั่งกินเหล้าที่บ้านพี่
ครับ ครับ
แล้วเป็นโทรศัพท์อะของพ่อผมผมก็อยากเล่นโทรศัพท์นะพี่ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ผมอะพ่อผมอะกดถ่ายคลิปวิดีโอไว้ตอนที่เขานั่งกินเหล้ากันอะ
อะฮะ ครับ
แล้วผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งพี่แกโดนรถ น่าจะรถเคนมั้งพี่ที่แบบเขามันมีปุ่มอะไรที่แบบเอาไว้ยกอะพี่
อาอา อา อาครับแล้วไงต่อ
ใช่เขาแบบโดนฟาดอะพี่ แบบร่างกระจายแหลกเต็มถนนเลยอะครับ
อุ๊ย
แล้วผมอะต้องบวชให้เขาเพราะแบบพ่อบังคับอะเพราะเป็นญาติกัน
อะฮะ
ถึงถึง ถึงแบบอายุที่ผมบวชได้แล้วอะบวชหน้าไฟอะครับ
ครับ
ผมก็บวชแล้วผมอะชอบไปมองศพพี่ผมชอบขึ้นไปบนเมรุอะเวลาเขาเปิดโลงอะพี่
ครับ อะฮะ
ผมว่าชอบไปมองหน้าศพแต่ศพอะคือแบบมันมองไม่ได้อะพี่แบบมันเละไปแล้วอะเขาเอาถุงดำห่อไว้อะพี่
อา ครับ
แล้วสับเปลือเป็นญาติญาติกันเนี่ยแหละพี่ในหมู่บ้าน
ครับ
ผมก็ไปนั่งคุยกับเขาผมก็ถามเขาเคยเห็นผีไหมเขาก็ไม่เล่าให้ผมฟังนะพี่ แล้วจะมีไอ้ไม้ไอ้ที่แทงศพอะพี่ที่เป็นสามง่ามอะพี่
อะฮะ ครับ
ผมอะซนผมอะไปเหยียบแล้วไปเดินข้ามพี่
ค ครับ แล้วเป็นไง
เขาก็ด่าผมบอกว่าเขาก็ด่าผมบอกเออจะไปเดินข้ามทำไมคืนนี้ผีมาหลอกมึงแน่
แล้วเป็นไงมาไหม
ผมว่าแบบ มาพี่ตอนกลางคืนพี่
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่มาเป็นไงบรรยากาศเป็นยังไงอะมาแบบไหน
ผม ผมอ่ะ เป็นเข้ามาในฝันพี่
อ๋อ
คือแบบ
อะไรนะลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าเข้ามาในฝันมันเป็นแบบไหน
คือแบบมันเป็นบ้านเป็นบ้านที่ไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันพี่
ครับ
ใช่แล้วคราวเนี้ยเขาอ่ะจะเอามาเอาผมมาสี่สี่ห้าคนเลยนะพี่
อา
ผมไม่รู้ว่าในนี้มีเคยใครเคยฝันแบบเวลาเราฝันแล้วเราวิ่งหนีอ่ะแต่แบบมันวิ่งไม่ออกอะพี่แบบมันเหมือนเราไม่มีแรงอะ
ครับ อ๋อเหมือนผีอำอย่างงี้เปล่า
เขาก็วิ่ง ประมาณนั้นมั้งพี่แต่แบบมันไม่ได้หลับกึ่งหลับกึ่งตื่นนะพี่
ครับ ครับ
แบบเขาวิ่งมาหาเราแล้วแบบเราจะวิ่งหนีอะเราคือแบบเราไม่มีแรงขาหมดแรงเราคลานอะไรประมาณนั้นนะครับ
อาๆๆครับ
จนแม่ผมอ่ะ อันนี้ปลุกอะพี่ถึงจะแบบจะออกจากตรงนั้นได้อะเขาบอกผมเขาเห็นผมอ่ะดิ้นดิ้นไปดิ้นมาเพราะผมอ่ะนอนกับเขาไงพี่
ครับ อืม ครับ
ใช่แล้วก็นั่นแหละครับมันก็ไม่มีอะไร
อืม
แล้วจะมี แบบตอนประมาณผมมหนึ่งครับเป็นอันนี้เป็นเคสของป้า ป้าผมอ่ะเขาไปลูกลูกชายเขาแบบติด
อา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ขอสรุปแป๊บหนึ่งนะครับเรื่องแรกก็คือเรา เป็นเปาะเปาะก็คือปู่เนาะปู่หรือว่าตาเนี่ยแหละเขาเสียไปแล้วก็เหมือนกับเขาเอาโลงมาตั้งที่บ้านแต่สิ่งที่เราเจอก็คือเราเจอเปาะเนี่ยมานั่งอยู่เปาะก็คือปู่เนี่ยมานั่งอยู่ที่บันไดแล้วก็ยิ้มให้เรา
ครับ ใช่ครับ
ทั้งที่เปาะอยู่ในโลงเพิ่งจะตายไปถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนที่สองก็คือไปเจอแมะก็คือยายหรือย่าเนี่ยแหละ เขาเสียไป แล้วเขาเนี่ยก็มาเข้าฝันเราบอกกับเราว่าจะเอาเราไปอยู่ด้วยถูกไหม
ถูกถูกครับ
แล้วเราก็เป็นไข้หัวจับไข้หัวโกนเลย ถูกไหม
ใช่ ใช่ครับแล้วก็รถคว่ำเลยพี่
แล้ว ส่วนที่สาม รถคว่ำด้วยอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นที่แมะหรือเปล่าแล้วก็ในส่วนที่สามก็คือ คนรู้จักเราหรือว่าญาติเราเนี่ยแหละเขาไปโดนรถเคน อ่า ทับหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็แหลกไปเลยแล้วเราต้องบวชให้ถูกไหม
ถูกถูกครับ
แล้ว
อืม
แล้วยังไงต่ออ่ะคือเขามาแบบมาเหมือนกับ เหมือนเราไป
มัน มันไม่ใช่เขาอะพี่แต่แบบเราอะไปเหยียบไปเหยียบไอ้ไม้งามที่เขาไว้แทงศพอะพี่เวลาพลิกศพอะไรนั่น
เป็น ไปเป็น อ่า เออ อ่าครับ ครับ
นั่นแหละแล้วผมแล้วสับปะเหร่ออะเป็นลุงผมเขาก็ด่าบอกว่าเออเดี๋ยวคืนนี้ผีมาหามึงแน่อะไรประมาณนั้นนะพี่
อ่าแล้วไงต่อ
แล้วก็มาจริงพี่
แล้วก็แบบมาเหมือนกับ
แต่ มาเอาในความฝันนะพี่แล้วแม่ผมก็เป็นคนปลุก
อ๋อ ครับ นี่เรื่องที่สามช้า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 ๆไม่ต้องรีบแล้วก็เดี๋ยว
เออ
เราพยายามคุยด้วยกันปกติซึ่งพี่ก็ get อยู่นะซึ่งมันก็น่ากลัวเหมือนกันนะแต่สำหรับแบบว่า วิญญาณปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมาหาเราก่อนที่เขาจะไป แล้วก็ส่วนไอ้เรื่องที่เราไปทำอะไรผิดเอาไว้อ่ะ
แปลกแปลกมากเลยนะพี่ ไม่มีใคร
ก็มีโอกาสที่จะโดนผีก็ได้